สวัสดีครับ SATEL Channel นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการทดสอบ LNB Universal นะครับของ infosat รุ่น TRUE-2 นะครับผม อันนี้จะใช้ได้ 2 กล่องใช้สำหรับดาวเทียมไทยคม 8 ได้นะ ต่อกระจานโอเคครับผม ความยาวสายก็ 30 เมตรนะครับ สาย PSI รุ่น High Speed 2.2 จิกนะครับ ตอนแรกจะต่อกับกล่อง infosat รุ่น E168 นะครับ HD E168 นะครับ จะต่อสายนำสัญญาณเข้ามากับกล่องนี้นะครับ แล้วก็มาวัดสัญญาณกันเลยนะครับว่าคุณภาพแล้วก็ความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับ การเข้าตรวจเช็คสัญญาณนะครับ ผมจะดูที่ TP เลยนะครับ โดยกดปุ่มเมนูเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาที่หัวข้อนะครับ การติดตั้งครับผม กดเข้าไปก็จะเช็คดาวเทียมไทยคม 6 กับ 8 นะครับ กดไปทางขวานะครับ ก็จะมาตรงที่ TP นะครับ แถวที่ 2 อันนี้จะเป็น TP การศึกษานะครับ คุณภาพก็จะได้ 83 ครับผม TP ที่ 2 นะครับผม 11680 นะครับ เป็นของดาวเทียมไทยคม 8 นะครับ ที่มีช่อง 3 อะไรอยู่ใน TP นี้นะครับ ความแรงนะครับ 95 นะครับ คุณภาพสัญญาณได้ 85 ครับผม เดี๋ยวไล่ดู TP ต่อไปเลยนะครับ TP 11050 ซึ่งจะเป็นความถี่ของไทยรัฐนะครับ ไทยคม 8 ก็จะได้คุณภาพ 85 เช่นกันนะครับ ความแรง 95 นะครับ TP 12687 เวอร์นะครับ ซึ่งเป็น TP ที่ใช้ในการ OTA ของยี่ห้อหลายยี่ห้ออยู่นะครับ ก็จะได้ความแรง 95 ครับ คุณภาพก็ 85 ครับผม เดี๋ยวดูอีกสัก TP หนึ่งครับ เป็นความถี่ด้านเวอร์เช่นกันนะครับ 12728 หรือว่า 29 นะครับ ของ PSI นะครับ ก็จะได้คุณภาพสัญญาณที่ 83 นะครับผม ลองดูอีก อันนี้เป็นความถี่ของ IPM นะครับ 12604 เวอร์ครับ ก็จะได้ 83 ครับ อันนี้จะเป็นความถี่ของช่องบูมแมลงนะครับผม ความถี่ที่ 12344 เวอร์ครับ simulate 45,000 นะครับ ก็จะได้คุณภาพประมาณ 69 ครับผม อันนี้เป็นของกล่อง infosat รุ่น HD-e168 ครับ ก็คุณภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองดูสัญญาณภาพจริงนะครับผม กดช่อง 33 ก็ได้ อันนี้เป็นช่องการศึกษาครับ ลองดูที่ช่อง 33 นะครับ ไทยคม 8 ครับผม เป็นระบบ SD นะครับ ก็ภาพก็ได้ประมาณนี้นะครับ ช่องไทยรัฐเป็นระบบ standard นะครับ คุณภาพก็จะได้ประมาณ ก็จะต่อสัญญาณเข้ากับกล่องรุ่นนี้นะครับ ความแรงและก็คุณภาพของกล่อง PSI รุ่น H2 SD นะครับ ก็เข้าเมนูเช่นกันนะครับ เพื่อตรวจเช็คความแรงและคุณภาพที่ Transponder เลยนะครับ กดคำว่าเมนูเข้าไปนะครับ รหัส 04 ตัวเช่นเดิมครับ เราก็จะเลือกมาที่ตั้งค่าดาวเทียมนะครับ แถวที่ 2 ครับผม รูปจานนะครับ กดโอเคเข้าไปครับผมไทยคม KU ไทยคม K นะครับ กดโอเคเข้าไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ค TP นะครับ ได้ด้วยการกดปุ่ม Set Mail นะครับ Set Mail ก็อยู่เหนือตัว A นะครับ อยู่บนตัว A ที่รีโมทนะครับ กดเข้าไปนะครับ กล่องก็จะโชว์ TP ต่างๆขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น TP 12687 นะครับ ซึ่งเป็นความถี่ OTA ของค่ายต่างๆนะครับ รวมถึงกล่องรุ่น OK ของ PSI ด้วยนะครับ คุณภาพสัญญาณจะได้ 83% นะครับ ความแรง 76 ครับผม ความถี่ 11050 อ๋อ Simulate 30,000 นะครับ เป็นความถี่ไทยคม 8 นะครับ ของช่องไทยรัฐนะครับ ได้คุณภาพที่ 83 ครับ ความแรง 76 ครับผม ที่ TP 12344 เวอร์นะครับ Simulate 45,000 นะครับ ซึ่งเป็นช่องบูมแรงนะครับ ก็จะได้คุณภาพที่ 65 ครับ ความแรง 76 ประมาณนี้นะครับ เช็คที่ความถี่ด้านฮออีกด้านหนึ่งนะครับ ไทยคม 8 ครับผม 11680 นะครับ ซึ่งเป็นความถี่ของช่อง 7 นะครับ จะได้คุณภาพสัญญาณนะครับที่ 83 ครับผม ความแรงที่ 75 นะครับ คุณภาพแล้วก็ความแรงก็ได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพจริงเลยนะครับ PPTV ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ช่อง 7 ครับผม นี่เป็นสัญญาณจริงนะครับ ช่องอมรินทร์เป็น standard นะครับ ช่อง 3 ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คุณภาพสัญญาณที่ได้จาก LNB infosat นะครับ รุ่น TRUE-2 นะครับ กล่องสีแดงๆนะครับ LNB ตัวนี้ก็สามารถต่อได้ 2 กล่องนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องนี้ด้วยการกดไลค์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์ตรงนี้นะครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้รับการเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมานะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ